วันนี้เรามาดู 5 ข้อที่ผู้เล่นมือใหม่มักจะพลาดในการเล่น pubg นะครับ มีอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลย ครับผม โดดในพื้นที่เสี่ยง หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุด โพชิงกิ เปกาโด บูทแคมป์ สคูล สถานที่เหล่านี้มีไอเทมเยอะก็จริง แต่เป็นการซุ่มเสี่ยงอย่างมากต่อการเสียชีวิต บางคนจะคิดว่าข้าแน่ข้าเจ๋งข้าจะลงตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า และสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นกล่องไปนะจ๊ะ ข้อที่ 2 ลืมปรับปุ่มยิง ในช่วงต้นเกมค่าต่างๆที่เกมปรับมาให้เรานั้น จะเป็นการยิงทีละ1นัดเท่านั้น ถ้าไม่เข้ามาใน setting ไม่ปรับตรงนี้แล้วก็ เวลาเจอศัตรู เราก็จะยิงปืนกลได้ทีละ1นัด แทนที่จะยิงรัวเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด รับประกันได้ว่าคุณไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน เห็นเพื่อนเป็นศัตรู
เราเป็นผู้หญิงเล่นแบบงูงูปลาปลาจนเลเวล 26 ก็รู้วิธีหลบหลีกบ้าง แต่ทำไมไปเจอ random team แล้วอยู่ดีอยู่ดีเอาระเบิดมาปาใส่เราแล้วอีก3คนรุมรุมเตะต่อยจนตัวเราตาย
แหมใครมาทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้นะครับแม่มันน่าจะระเบิดตัวทิ้งจริงๆผู้เล่นใหม่อาจจะเห็นเพื่อนๆเป็นศัตรูแล้วก็ยิงผิดก็เป็นได้ครับ
ช่วยด้วยผมดาวครับผม
เราควรใช้ความสังเกต
แฝงยิงผม
ความรอบคอบความมีสติ ก่อนที่จะเหนี่ยวไกปืนมิฉะนั้นอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็เป็นได้
เอาละเอก
ขาดหูฟัง หูฟังที่ดีๆมีหลายรูปแบบหลายขนาดและหลายราคา ตามทุนทรัพย์ของเพื่อนๆโดยที่เวลาที่คุณโดนยิงคุณก็จะรู้ว่ายิงมาจากทางซ้ายทางขวาข้างหน้าหรือข้างหลังจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเกมเกมนี้ ตายวง ผู้เล่นมือใหม่ มักจะเก็บไอเทมจนเพลิดเพลินเจริญจิตใจ จนลืมที่จะระวัง red zone และ blue zone และนี่ก็คือโทษทัณฑ์ที่เจ้าจะได้รับจากการเป็นคนโลภนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ข้อที่มือใหม่ทำพลาดอย่างแรงนะครับในการเล่น ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม
โคตรทำบาปอะแบบ